โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคยสามสอง December อีกแล้วนะครับ โอเคผมวันนี้เรามาอยู่ในหัวของตัวละคร คนขายของเล่นหรือว่านักขายของเล่นนั่นเองนะครับนะ ที่มาในส่วนของ skin นี้ก็คือคุณเปเปอร์วิงนั่นเองนะครับก็บอกกันเลยว่า skin นี้เนี่ยก็เป็น skin ที่ถัดต่อจากแมรี่ที่ผมได้รีวิวไปมากันเลยนะ บอกกันเลยว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะโดยส่วนตัวผมเป็น main ตัวนี้อยู่แล้วนะ แต่ แต่ตามตรงผมก็ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า ผมรู้สึกว่าแมรี่น่ารักกว่าเยอะเลยน่ารักแล้วก็สวยกว่าด้วยนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของดาบ Rio Memory หรือว่าความทรงจำของ Rio นั่นเอง เดี๋ยวผมเซตไม้กระโดดกันก่อนเลยนะ <laughs> จะได้แบบกระโดดแบบเท่ๆหนึ่งทีเลยนะ เพื่อนเรามีคนโจ้อยู่ตรงแถวแถวบ้านเล็กนะ เอาว่ะ มาถึงก็ใจเต้นแรงกันเลย ใครวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูรูปร่างหน้าตากันเต็มๆก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้มีโอกาสได้ดูแน่เลย โอ้โห เป็นเกชาด้วยนะครับเพื่อนๆอีโมโห โมโหไง ไล่แบบแพทริเซียแบบโมโห เอาว่ะนี่มันเอาจริงนะ มันเอาจริงนะ หนีหนึ่งทีแพทริเซีย เอาว่ะแพทริเซียพยายามที่จะมาหาเครื่องของเรานะโอ้ยมีการเปิดวาร์ปมาว่ะ ทำไมชอบเสียงวาร์ปหาผมจริงๆเลยอะ <laughs> เสียงหลงเลย กระโดดเป็นไงบ้างเพื่อนนี่กระโดดขึ้นไปสูงแบบพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เกชา ผมไม่ทำอะไรคุณแน่ อุ้ยแผลหนึ่งอุ้ยไปโดน ได้ไงอะน่ะ นะแน่ก็หนึ่งทีนะ คนชอบจิกไม้ก็ต้องโดนแบบนี้ครับ แล้วก็ กระโดดอัดหน้าไปหนึ่งที <laughs> จะบินตามไหมล่ะครับเจ๊ นี่มาเดี๋ยวเราโดดตรงนี้ต่อเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ยแพทริเซียมาไงอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหแพทริเซียเธอทำไมเธอไม่หนีไปตั้งแต่แรก <laughs> โอ้โหโอกาสจะได้จูกแล้วเชียวไม่ไล่นะแพทริเซียอีกรอบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ไงรับบทเป็นดังจูรับบทเป็นดังจูแพทริเซียล้มไปแล้วเรียบร้อยนะเป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหจริงๆอยากจูกมากเลยอ่ะแพทริเซียเขาไม่ยอมโดดตั้งแต่แรกเลยโอ้ตกใจอยู่อยู่โผล่มาด้านหลังโอ้โหนึกว่าผีหลอก <laughs> โอเคตอนนี้ตัวผมเนี่ยโดนสาปไปแล้วนะครับนะก็คือไปช่วยไม่ได้นั่นเองโดนล็อกไว้ เมื่อหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีอยู่เพื่อรักเธอเอามาเป็นเพลงเลยแค่โดนสาปไปเนี่ย มาก็ดูรูปร่างหน้าตาความน่ารักของตัวแอนนี่หรือว่าคนขายของเล่นกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะแล้วก็บอกว่าพี่ skin นี้พี่มันโคตรโดนใจผมเลยผมอยากได้มากเลยก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะฮะใช้เพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด กระดุมแดงเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถซื้อด้วยเพชรม่วงได้นะเป็น skin crossover ที่มาแล้วอาจจะไปเลยก็ได้นะอาจจะไม่มีรอบสองก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับผม
A few moments later.
โอเคเครื่องนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรวิ่งเล่นกันหน่อยดีกว่า <laughs> ผมอยากจะ อยากจะไปครับแพทมากเลยอะทำไงดีอ่ะผมไม่รู้ว่าแพทเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่หัวอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเขากำลังแฟนมันอยู่ นี่มีการเปิดวาร์ปมาจากนักบวชก็บัง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไล่ผมจริงสิเฮ้ยผมขอโทษโอ้โห ใจร้ายมากเลยมาแล้ว เอามาแล้วอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละก็โดดจริงไม่เคยมีโก้อยู่แล้วนะ ยังไงครับผมผมโดดนะผมโดดนะผมไม่ได้ขู่นะผมโดดจริงนะนี่ มาสิครับคุณเกชาคุณจะไล่หรือเปล่าล่ะนี่ล้อหลอกล้อหลอกเลยล่อขึ้นไปด้วย <laughs> มาตามมาตามมามาขอจุ๊กหน่อยเถอะ มาคุณเกชา หนีปลาผีเสื้ออย่างนี้หรอผมก็บินได้นะ I believe I can fly มาดิตามผมนะอย่าไปอย่าไปไล่คนอื่นนะหาเปล่า นี่ตามว่ะตามว่ะ นี่อุ้ยอู้เครื่องเตรียมแล้วเครื่องเตรียมแล้วครับเพื่อนๆผมว่าผมผมจะวนจนกว่าเกชาจะเลิกเล่นเกมนี้นะผมจะวนไม่ได้แล้วปีเปอร์เขาไล่แล้ว กระโดดจริงนะไม่เคยกลัวจุดอืมสวยครับผม ไม่เคยกลัวหรอกครับนี่เครื่องร่อนเรากูดาวใกล้จะเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเหมือนตัวเกชาเขาจะไปหาคนอื่นแล้ว เนี่ยตลอดเลยโดนนอกใจตลอดอ่ะ เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยชอบนอกใจ <laughs>
คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อน
อย่าบอกนะเอ้ยเกชาเฟียคิวแล้วนี่ อ้าวสวยแล้ว teleport มาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดสวยแล้วอ่ะ ไปไม่ทันแล้วแน่เลยเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 นี้ก็เรียกจังเลยจุกจูจุกจูอุ้ยนาทีระทึกที่ขวัญมากยังไงคุณคุณเปเปอร์วิงคุณเปเปอร์วิงต้องรอดไปจากที่นี่นะครับ ทำไมอ่ะพับไม้แบบ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่เคยสนนะโอ้โอ้โหโดน ผมนึกว่าเขาจะตามหลังมานะเนี่ยโอ้โหเสียใจว่ะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะเกมนี้ก็เสมอได้อยู่นะถือว่าโอเคอยู่ เฮ้ยออกไปได้แล้วเธอ <laughs> ออกได้แล้ว เดี๋ยวจะโดนโดนเก็บกาบนี่ฮาเลยนะ เกมนี้นี่น่าจะฮาอยู่นะ โอเคผมก็โดน เสมอไปแบบงงๆเออเรารับจบเองก็ได้ โอเคผมวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนใครชอบในส่วนของ skin อ่าคุณเปเปอร์วิงเนี่ยก็บอกกันเลยว่าเป็น skin ที่น่ารักมากอีก skin หนึ่งเลยนะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ